ชวนมาเช็คกับ ห้า อาการที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจมีปัญหาความดันโลหิตสูงนะคะ ใครที่ไม่ค่อยได้วัดความดันนะแล้วมีหนึ่งในห้าอาการนี้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าไปวัดความดันกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ อันที่หนึ่งก็คือเราจะรู้สึกว่าปวดศีรษะนะคะ อาจจะปวดทั้งหมดหรือปวดเฉพาะบริเวณไทยทอยนะคะ อันที่สองก็คือจะรู้สึกว่ามึนงง แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามืดง่ายๆนะคะ อันที่สามเหนื่อยง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุอะไรที่เคยทำได้ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเหนื่อยจังเลยกว่าจะทำได้ อันที่สี่ก็คือรู้สึกว่านอนหลับยากจังเลย นอนไม่ค่อยหลับ และสุดท้ายอันที่ห้าจะมีปัญหาในเรื่องของชานะคะ ชาปลายมือปลายเท้า อันนี้เนี่ยเกิดจากความดันสูงทำให้เส้นเลือดอุดตัน และทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนปลายได้ไม่ดีนะคะคำเตือนก็คือไม่ต้องรอจนมีอาการนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเริ่มมีอาการจากปัญหาความดันโลหิตสูง แสดงว่าความดันสูงไปสักระยะหนึ่งแล้ว และเริ่มสูงมากแล้วจนเริ่มมีอาการนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าซื้อเครื่องวัดความดันมาสักเครื่องหนึ่งนะคะ เลือกแบบที่ได้มาตรฐานโรงพยาบาลนะ อันนี้เนี่ยค่าก็จะเชื่อถือได้นะคะ และไปวัดความดันสม่ำเสมอนะ ก็จะลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันได้นะคะ